ลุยต่อ เล่นอะไรดีครับ เล่นอะไรดี Nunu เอ พี เคยลองแล้วนะเว้ยไอ้ที่มันไม่ค่อยติดอ่ะ เคนผมเล่นบ่อยอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่น Nunu เอ พี แล้วกัน Nunu สาย Full เอ พี เราต้องเอาลด cooldown ulti ไปครับเพราะว่าเราจะใช้ ulti เป็นมีมหลักเลือดเต็มสร้างความเสียหายแรงขึ้นประมาณนี้อ่ะมาลองดูจะ work เปล่า
Five minutes later.
หารองเท้า ผมหารองเท้าอยู่ ฮะ อะไรอะ อะไรอะไรอะไรของคุณครับซันดูเอา ไม่ได้ดู โอ้จานอะไรนี่คุณโอ้ไม่ กดออกไอ้เหี้ยรีเมค ให้มันรีเมคเอาคนดูเล่นเถอะเนาะ คือผมเลือกที่หลังมันเหรอคนดู ใช่ปะหรือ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 ว่าไงวะคือยังไงวะ ใช่ปะคนดูผมเลือกที่หลังเขาเหรอมันกดมันกดมาก่อนเหรอแล้วผมไม่เห็นใช่ปะหรือไงครับเฮ้ยแต่ผมไม่เห็นจริงนะเว้ย Nunu สาย Full เอ พี What? มันเลือกที่หลังแล้วมันเลือกทันเดอร์มาอย่างเงี้ยเหรอ โอ้แล้วกูต้องมา solo farm โอ้ย งง พี่กดไปก่อนแล้วเอาเหรอเอาเอาขายของป่าทิ้งเลยเอาเอาแล้วมึงเอาคือผมไม่ได้มองจอผมเลือกแล้วผมก็ไม่ก็ไม่เห็นมีใครมาทับตำแหน่งตอนแรกไงผมก็ก็ก็กดแล้วผมก็ไปหาดูรองเท้าไว้ผมหารองเท้าบาสดูอยู่แล้วมึงออกมาอย่างเงี้ยนะทันเดอร์แล้วมึงจะเอา item เอาเงินที่ไหนวะนะเอ้าเหี้ยงงไปหมดเลยมึงฟาร์มได้นะป่าสองได้นะกูไม่ได้ซีเรียสนะเว้ยใช่ห้าวิสุดท้ายโอ้โหโอ้แล้วใครจะไปเปลี่ยนทันมึงล่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย รู้เรื่องคนดูรู้เรื่อง ช็อกช็อกเลย ผมยังไม่ได้อัพสองมาว่ะไม่งั้นแก๊งล่างได้เลยนะ โอ้เลยล่างใส่กันไม่หยุดเลย โอ้โหจริงๆเอาอันนี้ต้องเวล up แล้วนะเนี่ยโหเวลมันได้น้อยลงจริงว่ะคุณผู้ชมปูตัวแรกแม่งแทบไม่สำคัญเลยอะมันไม่งั้นเราไม่ต้องเสียเวลาเอาเรามาเอาอันนี้แล้วเวลเรา up เลยนะนะโอ้ความสำคัญมึงหายไปเยอะเอาจริงใช่ปะ up ปะวะปกติมันต้องขึ้นสี่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยคนดู มันไม่เจ็บเลยมันไม่เจ็บเลยเพื่อน กลับบ้านดีกว่า อันนี้รถเอ้ยเอาสตันมาดีป่าวะคนดูเอารูทขามาเอ้ยแต่รูทไอ้เวอร์ฟอร์มันเพิ่งโดน nerf มานี่หว่าปูไร้ค่าเออเหี้ยปูตัวแรกแม่งดูไร้ค่าไปเลย เฮ้ยมันเอาคืนแล้วเว้ยเลยล่างเอาว่ะเอาว่ะชื่นใจ อืมฟาร์มไป เรียบร้อยลีซินเวทผมไปเรียบร้อย <laughs> มีคนบอกเมใจเอาให้มันได้คิวกันเถอะตอนนี้คนดูเฮียกูเวลสี่ลีซินเวลห้าโอ้ my god คนละเรื่อง ไปแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วเซตมาแล้วเพื่อน อืม อืม โอ้ โอ้โหเลือดก็ไม่มีแทนที่จะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โหเลือดเด้งอ่ะงง งงงงดิมึงงงดิอ๋อ มัน มันไม่มี damage เลยมันไม่มี damage เลยผมออกนี้แล้วผมเปลี่ยนใจแล้ว งงงงดิงงตึ๊บเลยตอนนี้งงตึ๊บไปหมดเลยเหี้ยสับสนไปหมดเลยเนี่ย อืมฟาร์มก่อน เหี้ยเล่นบนใส่กันแล้วว่าคนดูผมอยากไปแก๊งจังกลางหรือบนดี บนเหมือนจะได้ลุ้นว่ะคนดู โอ้ไม่น่าไหวอ่ะเอาเซตดีกว่า ไปกูมาแล้วเซต โป้ง โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โทษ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  รอดครับ รอดอย่างหวุดหวิดเชื่อไหมว่าลีซินแม่งต้องมาเวทผมคนดูชัวป้าบ แช่แช่ อืม อืมอืมอืมเอาดิเซตอย่าให้ผิดหวังเออมันกัดคนเลือดมันก็เด้งนี่หว่า ทำไมผมไม่กัดคนวะตอนเล่นกับไปงงตัวเองว่ะ ไอ้รอบมังกรได้นะเว้ย เอา rune dark มาเอา locket มาดีกว่า locket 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 rune locket rune ไหนวะนะ ไม่มีใครคิดจะมาช่วยผมเลยเหรอวะใจร้ายจัง กัดผมทำ damage เท่าไหร่หกร้อยกว่า
Hey, what happened?
เงียบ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  มาเร็วทันโด มีเอ่ออะไรผิดพลาดนิดหน่อย มีมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยครับคนเราพลาดกันได้พลาดกันได้พลาดไปโนโน่โชว์หน่อยสิ ป๋อง อืมอืมอืมไงอ่ะของจริงของจริงไปต่อไปต่อล่างมันบวกกันล่างมันบวกกันเราเอาหน่อยเอาเอาหน่อยถ้าบอลมันน่าจะบอกระยะหน่อยวะผมไม่รู้ระยะคนดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยบอลลูกก็ ไอ้ยามันมีแดดออกอ่ะ เริ่มแคมป์ยาแล้ว หรือว่าเราแคมป์ได้เลยวะคนดู
Hello.
เอ้าเฮ้ยพวกมึงรออะไรกันเนี่ย อ้าว โอ้เซนมึงรอกูตายก่อนเนาะ โอ้กูพลาดเลยกูไม่น่าเลยเล่น Nunu ไม่เป็น <laughs> เซตกูขอโทษว่ะสรุปกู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 พามึงมาตายว่ะ เรียบร้อยเซตเรียบร้อยเซตขอโทษว่ะ เป็นอุบัติเหตุนะเว้ยกูไม่ได้ตั้งใจไม่กด R เลือดมันน้อยเลยไม่กล้ากดอ่ะอ๋อกด R แล้วเลือดมันจะเด้งเหรอถ้ากดอันติเลือดมันจะเด้งแล้วมันได้เกาะด้วยเหรอผมไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมว่าเราต้องย้ำว่ะ ผมว่าเราต้องย้ำอีกรอบหนึ่งว่ะ ใส่กันแล้วนะใส่กันแล้วนะใส่กันแล้วนะทีมต้องการผม ทีมต้องการผมคนดูผมเอง โป้ง โป้ง ชัดดาวไป ว้าวว้าวแดกแม่งเลยไม่ให้เอาว่ะคุณผู้ชมเริ่มเป็นว่ะเริ่มเป็นงานว่ะ เฮียเมื่อกี้ตีผมอย่างแรงเลยอะ damage เท่าไหร่วะนะ <laughs> อย่างแรงเลยนะพูดเป็นเล่นไป สวยสวยของจริงไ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 งเป็นไง เหล่านี้ก็เมน Nunu เหมือนกันนะ ต้องรอมันใช้พุ่งเว้ยถ้ามันไม่ใช้พุ่งก็ยากอันติก็ไม่มีด้วยปะผมไปฟาร์มก่อนแล้วกัน เหม็นขิง <laughs> มาทั้งไร่อะบอกเลย ไม่มีกูไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละเอาเปล่ามันเอาเปล่าได้ของแล้วด้วยผมได้ของแล้วด้วย ไม่มึงกลับเองอ่ะกูจะแก๊งแล้วมึงให้กูไปรออะไรล่ะก็มึงกลับอ่ะมึงกลับกูก็กลับดิอยู่ทำไมอ่ะ เออกำลังไปคือเอาจริงนะผมไม่ได้ไปฟาร์มป่าบนเลยคุณผู้ชมสังเกตไปละป่าบนแม่งแห้งเหี่ยวไปหมดแล้วนะฟาร์มฟาร์มแต่ล่างย้ำแต่ล่างเนี่ย แอดกูมาแล้ว ปาด ปาดโคตรแรงไอ้เหี้ยแรงจังวะก็ดูโคตรเอาเรื่องเลยวะ บนสองป้อมแล้วปล่อยมันปล่อยมันเราปั้นล่างเราปั้นล่างล่างมันฆ่าง่ายคนดู กลางต่อกลางต่อ let's go let's go let's go ไปแล้วไปแล้ว พี่ซินมันหลุดเหรอวะ มันหายไปไหนอะคนดู มันเอาอันนี้ผมปะวะคนดู อยู่นี่ฟิโอล่าอยู่นี่อ้อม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 ได้ อ้าวเคาน์เตอร์ไปแล้วโป้ง ขอโทษขอโทษขอโทษจับตูดเออจับตูดจับโอ้เฮียรอดว่ะ ไป ไป เอ๋อ ผมกินคีบไม่ทันว่ะเฮียมันมันผมกดกินคีบรัวๆให้เลือดเด้งเลยนะน่ะแต่มันไม่ทันอ่ะจาน เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยโยนแล้วหนึ่ง ไปลุยครับไปมันก็ปัญหาผมเหมือนกันนะไอ้เหี้ยจังหวะแบบปั้นบอลไปแล้วแม่งก็ดึงชักผมออกเงี้ยโอ้โห เศร้าอ่ะผมเองผมเคลียร์เองเคลียร์เอง ผมปั้นบอลมาละ แช่แช่ เรียบร้อยฟิโอล่าเคาน์เตอร์แล้วเหรอ เคาน์เตอร์แล้วก็โดนไปดิเฮ้ยตรงนี้มีวอร์ดป่ะคนดู อ่าไม่มีอ่าไม่มีด้วยเอาละคุณผู้ชมถึงเวลาของเราแล้วคอยดูพลังอันแห่ง ultimate ของผมให้ดี รอดูได้เลยคนดูรอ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  ต้องมีคนมาต้องมีคนมาเว้ยคุณผู้ชมเชื่อผมดิมาแน่ๆ แต่มันไม่มาว่ะ ผมต้องไปหามันเองแล้วว่ะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง มาดิ ก็มาดิ นี่ไง โอ้โห Nunu โคตรเมนไอ้เหี้ยนี่มันเมน Nunu ชัดๆ อะไรอะไร อะไรของคุณอะไรของคุณอะไรของคุณ อะไรของคุณอุ้ยเหี้ยตีไม่ทัน แม่ วัด มึงอยากให้กูช่วยอะไรเนี่ยมึงพูดมาดิ ทีเดียวเออ ไม่ผิดหวังอ้าวอ้าวเคาน์เตอร์ไปแล้ว วนวนวนก่อนเดี๋ยววนให้แป๊บนึงแป๊บนึงมันหักโอ้โห มันหักไม่ได้เหรอวะฟิโอล่าขอหน่อยสวยๆเฮ้ย ไอ้เหี้ยฟิโอล่าเราเอาเอา ignite มาด้วยเสือกแพ้เลนอะไรวะนะ ผมไปแล้ว มันมาแล้วคอกี่อะพวงมาลัยหักหักพวงมาลัยอยู่เมื่อกี้ <laughs> หักพวงมาลัยอยู่ คุณไม่ใช่ดิฟคิงโอ้โหถ้าหักกว่านี้ก็ <laughs> ไม่ไหวแล้ววะไอ้นี่หักสุดพวงมาลัยแล้วนะเมื่อกี้นะมันมันวนไม่ได้เหรอวะผู้ชมผมมีตังค์พันเจ็ดแล้ววะผมกลับบ้านไปเอาของกันดีกว่าจะไปออกกันนี่ด้วย control control จำเป็นมากครับสำหรับ Nunu สายนี้ อ๋อปวดฉี่ มังกรไฟด้วยคุณผู้ชมเกมเนี้ย โอ้โหมึงน่าโดนว่ะไปเอาจริง เรียบร้อย ไม่นะ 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 โอเคโอเคโอ้โหเฮียดิฟโคเซียนอ้า <laughs> ไอ้เฮียระเบิดทีหน้าหักเลยว่ะคนดูไอ้เฮียนี่มันสายมีมนะชัด เฮียแล้วมันสมัยก่อนด้วยคนดู ต้องหาไอดีไปดักตบไหม <laughs> ได้นะอยากตามมาตามมาได้เลยน้องเจี๊ยบยานี้ต้องเป็นของผมมางี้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  โอ้โห Here we go. มันรู้ทันว่ะคือเราต้องชาร์จก่อนเว้ยคุณผู้ชมวัดใจไปเลยเว้ยถ้าเราจะเอา damage แบบแรงสุดอะ Oh my gosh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  นี่อะแดกเลือดโอ้โหผมแดกเลือดไม่เด้งเลยเหรอโอ้โห เมื่อกี้โอ้โหตัดซับเทนโอ้โหแต่มันมันไม่เด้งเลยนะเว้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้อะ โอ้โห สวย สวย สวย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 ผมยังคงพยายามต่อไปไว้ผมจะไปหาดักหญ้าหญ้านี้มันมันรู้ทันแล้วว่ะเราต้องเปลี่ยนหญ้าไว้คนดู ลูกบอลกิ้งโคตรไวเราไปหญ้าบนบ้างไหมผมว่าหญ้าบนน่าจะ work กว่าคนดู เล่นหญ้าบนบ้างดีกว่า รอ เรียบร้อยเรียบร้อย อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ my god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  อ๋อว้าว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  oh my gosh oh my gosh oh my gosh เออเออก็มาดิไปก็มาดิก็มาดิเออเฮียกดแขนกดแขน นี่อี แค้นเหรอมึงแค้นกูมากนะเหรอเป็นไงล่ะโดนไปดีเอาละหน้าที่ผมคือรอเหมือนเดิม รออย่างเดียวรออย่างเดียวคุณผู้ชมรออย่างเดียวโอเคเนียนไม่ทำอะไรแล้วย่านี้ย่านี้ย่านี้มันยังไม่เคยโดนเอ้ยมึงโดนกูมึงโดนกู Here we go.
ไอ้อะไรวะเนี่ย รอรอผมไม่ทำอะไรกันละ ผมรอสี่สิบวิใครอยากทำอะไรก็ทำไปเลยเดี๋ยวมันจะต้องมีคนมาปักบอร์ดโดยเฉพาะไปเชื่อผมผมแค่รอ เท่านั้นครับรอ นี่แม่งมาแล้ว
Hello.
เปลี่ยนหญ้าต้องเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนหญ้า ไม่ได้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  สามสิบวิมังกรเอามังกรนี่เอาดูมังกรไฟเสริมความแรงตัวท้ายแล้วด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยเรียบร้อย เรียบร้อย อ๋อนั่นนั่นนั่นนะ รอดเฉยโอเคย่านนี้เนียน ฟิโอล่ามาคุยกันหน่อยดิเดี๋ยวเพิ่งกลับบ้านไม่ให้กลับ โป้ง อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย อ่าอ่า ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาล่อหน้าล่อตาผมเออ เออ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิคอกี้คอกี้ อือ อืม อืม What the fuck โอเคงั้นก็ไว้เจอกันใหม่สามทุ่มวันนี้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูจนจบนะครับขอบคุณคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งดาวให้นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมคืนนี้สามทุ่มบ๊ายบายครับจุ๊บ
Swallowed you whole.